สวัสดีครับ พบกับช่างเก่งแล้วนะครับผม ถ้าใครเคยใช้จักรกระเป๋าหิ้ว Elvira รุ่นนี้ไหมครับ พอเปิดเครื่องแล้วหน้าจอขึ้นสีเขียวนะครับ ขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ หน้าตาด้านในเครื่องประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ พอเปิดเครื่องแล้วหน้าจอขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขึ้นสถานะไฟขึ้นตามปกตินะครับ นี่ครับ ไฟขึ้นตามปกตินะครับ แต่หน้าจอตรงนี้ขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมืดตึ๊บแบบนี้นะครับ อย่าตกใจนะครับ มีวิธีแก้นะครับ มีวิธีแก้นะครับ ก็คือว่าบางทีเราไปกอด้ายหรือว่าไปทำอะไรที่อยู่ข้างในตรงเนี้ยครับ ในฝาข้างในตรงเนี้ย แล้วทีนี้มือไปโดนนะครับ เขาจะมีปุ่มลดแสงให้อัตโนมัตินะครับ ปุ่มลดแสงเพิ่มแสงให้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับ จะเป็นจอสีเขียว หรือว่าบางคนเรียกว่าขาวดำนะครับ เรียกไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะครับ บางทีมือเราไปโดนนะครับ โดนสวิตช์แล้วทีนี้ปุ่มไอตัวหนังสือที่มันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย มันก็หายไปนะครับ เห็นไหมครับ กดอะไรมันก็ไม่เห็นไม่ขึ้นสักอย่างเลยครับ ได้ยินแต่เสียงติ๊ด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 อย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ วิธีแก้นะครับ ก็คือ ขึ้นมาด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวลดแสงเพิ่มแสงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวลดแสงเพิ่มแสงนะครับ เนี่ยผมจะปรับให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวลดแสงเพิ่มแสงนะครับ บางทีมือเราไปโดนนะครับ พอมือเราไปโดนปุ๊บ อย่างนี้มันก็หายไปเลยนะครับ แล้วบางทีเราจะกลับมาใช้อีกที อ้าว ตกใจ ทำไมหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ดีๆเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามือเราบางทีไปโดนนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ นี่นะครับ เห็นไหมครับ กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ มือเราอะครับ บางทีไปโดนนะครับ เห็นลูกค้าทักมาหลายคนแล้วครับ บอกว่า อยู่ดีๆ อ้าว จากกระเป๋าหิ้วElviraอยู่ดีๆ หน้าจอมืดตึ๊บไปเลย ผมก็เลยงง เอ้า มันจะมืดตึ๊บได้ไง ผมก็เลยบอกว่ามีตัวปรับแสงหน้าจออะไรตรงไหนไหม เขาบอกไม่มี ไม่มีนะครับ แต่พอมาถึงผมนะครับ ผม อ๋อ ถ้าเป็นรุ่นนี้ครับ รู้เลย เนี่ยครับ จะมีตัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับด้านบนนี่นะครับ นี่นะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ เพิ่มแสงลดแสงนะครับ อันนี้ผมจะหมุนนะครับ เห็นไหมครับ แสงจะมืด จะเบา จะสว่างแล้วแค่ไหน แล้วก็ปรับเอาเลยได้นะครับ เนี่ยนะครับ แสงลดแสงได้นะครับผม นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการปรับนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการปรับแผงปรับแสงลดแสงนะครับ หน้าจอนะครับ นี่ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เวลาเราจะใช้ก็ ใช้งานได้ตามปกติบวกลบเนี่ยครับ กดไลน์อะไรก็ได้เหมือนเดิมทุกอย่าง เสร็จแล้วก็ได้ตามลายที่เราต้องการแล้วก็กดโอเคครับผม สถานะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็กดใช้งานได้เลยนะครับเย็บได้เลย เห็นไหมครับก็ง่ายๆนะครับทีนี้ก็เป็นโหมดกรรไกรนะครับตัดได้ ปึ๊บตัดให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ง่ายๆเลยนะครับวิธีการปรับหน้าจอนะครับหน้าจอมืดหน้าจอไม่สว่างก็ปรับเองได้เลยง่ายๆนะครับผม ผมกับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับกับช่างเก่งนะครับรับซ่อมจักรเย็บผ้านะครับถ้าจากใครมีปัญหาก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เรายินดีให้ครับปรึกษานะครับจะทัก สอบถามมาก่อนก็ได้นะครับว่าจากรุ่นนี้อาการแบบนี้แก้ยังไงวิธีซ่อมเบื้องต้นพอที่จะทำได้ไหม ก็จะแนะนำให้นะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับก็ติดต่อมาถามมาได้นะครับผม ฝากเบอร์ติดต่อด้วยนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ 0973396478 นะครับส่วนเพจ Facebook นะครับก็จะเป็นช่างเก่งรับซ่อมจักรนะครับหรือว่าช่างเก่งซ่อมจักรนะครับผม ถ้าเป็น YouTube ก็ตามช่องนี้เลยนะครับผมช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกดติดตามไว้นะครับผมก็จะได้ลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ เพราะว่ามาซ่อมในทุกๆวันเลยนะครับผมก็จะได้ลงไว้ให้ดูนะครับว่ารุ่นไหนเป็นแบบไหนเผื่อจะตรงกับรุ่นของท่านที่ท่านใช้อยู่นะครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ